สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี
กลับมาติดตามสาระน่ารู้ในช่วงที่ สาม กับ INTV News เกษตรแนวใหม่นะครับ ช่วงนี้เราจะกลับมาอัปเดตในเรื่องของคุณประโยชน์สรรพคุณต่างๆที่มาจากผักผลไม้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมไปถึงหลากหลายเรื่องราวนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามีเรื่องของโทงเทง
ทงเทง
โทงเทงคืออะไรผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เรารู้ว่ามีสรรพคุณมากมายครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่าโทงเทงจะมีทั้งโทงเทงไทยและก็โทงเทงฝรั่งนะครับ
ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน ค่ะ
ส่วนโทงเทงฝรั่งนั้นเขาบอกว่าจะจัดอยู่ในประเภทของผลไม้ แต่ว่าโทงเทงไทยครับจัดว่าเป็นวัชพืชนั่นเองครับคุณลักษณาครับ
ค่ะแต่เขาบอกว่ามีสรรพคุณนะคะ ช่วยในการหยุดการอักเสบในลำคอได้ด้วย
ครับคนที่ชอบใช้เสียงเยอะ
อย่างเรานะคะ
อย่างเรา
ตอนนี้ก็เริ่มจะเจ็บคอแล้ว
ก็ต้องไปหาซื้อ ครับ
ก็ต้องลอง
เขาบอกว่าทางด้านตลาดผลไม้ในบ้านเราเนี่ยก็จะมีโทงเทงขายอยู่ด้วย
ทานดู ค่ะ
เพราะว่าจัด
ตามห้างสรรพสินค้า
ในห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับ หรือว่าตามที่ขายผลไม้ในห้างสรรพสินค้าก็จะมีโทงเทง
ค่ะ
ซึ่งจะมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Cape Gooseberry
เคปกูสเบอร์รี่
ชื่อภาษาอังกฤษ
อืมเขานำไปใส่กล่องทำแพ็กเกจจิ้งสวยๆด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็คงจะมีราคาที่สูงอยู่เหมือนกันนะคะ
นอกจากนั้นครับคุณรักษินาเขาบอกว่าประโยชน์ที่สำคัญของโทงเทงครับซึ่งสามารถใช้รักษาอาการต่อมทอนซิลอักเสบได้อย่างที่คุณรักษินาได้บอกไปแล้วนะครับและนอกจากนั้นยังมีการค้นพบข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ครับว่ามีรายงานทางคลินิกของโทงเทงครับพบว่ามีการที่สามารถช่วยแก้หลอดลมอักเสบเรื้อรังได้ด้วยครับคุณรักษินาครับ
ค่ะ ค่ะ มาดูกันที่วิธีใช้กันนะคะ ก็ถ้าจะแก้หลอดลมอักเสบเรื้อรังนะคะ ก็ให้ใช้ทั้งต้นนะคะ แบบแห้งหนัก ห้าร้อย กรัมผสมน้ำเชื่อมในปริมาณ
ครับ
ห้าร้อย ซีซี รับประทานครั้งละ ห้าสิบ ซีซี วันละ สาม ครั้งหลังอาหารนะคะ เป็นเวลา สิบ วัน เป็นการรักษาที่ติดต่อกันนะคะ หนึ่ง สิบ วันก็ถือว่าเป็น หนึ่ง รอบก็คือให้กินติดต่อกัน
ใช่ครับ
สาม รอบ พูดง่ายๆก็คือ
อืม
หนึ่ง เดือนนั่นเอง
หนึ่งเดือนด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ละรอบนะคะ ก็ให้พัก สามวันจากการรักษาคนไข้
สามวัน
ห้าสิบ รายนะคะ ก็ได้ผลทั้งหมด สามสิบเก้าราย
โอ้ถือว่าเยอะนะฮะครับถือว่าเยอะ
ค่ะก็ถือว่าอาการดีขึ้นสิบ เอ่อดีขึ้นมากเลยนะคะแล้วก็ไม่เห็นผลนะคะ
สิบรายนะครับ ครับ
หนึ่ง รายจากการรักษาโรคไอ มีเสมหะ หอบหืด ก็ได้ผลค่อนข้างที่ดีนะคะระยะเวลาของการรักษาโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่
ครับ
สามถึงหก วัน ยกเว้น หนึ่ง รายนะคะ ที่รักษาถึง ยี่สิบ วัน ในระหว่างที่มีการรักษานะคะ คนไข้บางคนก็จะมีอาการรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีนะคะ อึดอัด
อ่า
เวียนหัวนอนไม่ค่อยหลับนะคะ
ครับ
ซึ่งอาการเหล่านี้ก็เกิดจากอาการข้างเคียงของการทานยาเข้าไป หลังจากที่รักษาไป หนึ่งถึงห้า วัน อาการเหล่านี้นะคะ ก็จะหายไปเอง มีคนไข้รายหนึ่งนะคะ กินต้นนี้สดๆ หนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม ในเวลา สอง วันก็ไม่ปรากฏอาการเป็นพิษแต่อย่างใดค่ะ
นอกจากนั้นยังสามารถรักษาโรคดีซ่านได้ด้วยครับ
ค่ะ
เออเป็นยังไงนะผมก็ไม่เคยเป็นเหมือนกัน
อืมดีซ่าน
โรคดีซ่านครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับต้องใช้ต้นทั้งสองต้นต้มน้ำแล้วก็คั้นเอาน้ำข้นๆมาผสมกับน้ำตาลพอสมควรครับรับประทานวันละ สองถึงสาม ครั้งด้วยกัน
อืม บางคนก็รับประทาน สิบถึงสิบห้า ครั้ง ก็จะหายตัวเหลือง ดีซ่านก็คือสำหรับคนที่เป็นโรคตัวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแบบซีดๆเหลืองๆอะไรเงี้ย
อ๋อคือ ผิวเหลืองๆอ๋อผมเป็นไหมเนี่ย <laughs> ผมก็ผิวเหลืองๆเหมือนกันนะต้องลองทานดู
อันนี้คุณวีรยุทธ์ซีดเพราะว่าทานสุราเยอะไปหรือเปล่า
อ๋อเหรอฮะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะไปทางด้านของอาการแก้ต่อมทอนซิลอักเสบ
การแก้ต่อมทอนซิลอักเสบก็ให้ใช้ต้นสดๆนะคะ หรือว่าอย่างแห้งก็ได้ใช้สามหัวนะคะ
ครับ
เอ่อ นำมาชุบน้ำตาลสองแผ่นใส่น้ำหนึ่งถ้วย
อืม
ต้มให้เหลือครึ่งถ้วยนะคะ รับประทานครั้งเดียวให้หมด
ครับ
ส่วนเด็กนะคะ ก็รับประทานลดลงตามสัดส่วน จากการรักษาคนไข้กว่า หนึ่งร้อย รายนะคะบางคนรับประทาน
อืม
สี่ถึงสิบ ครั้งก็หายนะคะ บางคนรับประทานติดต่อกัน สอง เดือนถึงจะหายค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าในตำรายาสมุนไพรไทยครับได้บันทึกสรรพคุณโทงเทงเอาไว้ว่าสามารถช่วยแก้โรคเบาหวานได้ด้วยนี่มาอีกแล้วครับสามารถแก้โรคเบาหวานได้ด้วยแก้ต่อมทอนซิลอักเสบขับปัสสาวะแก้ไอแก้เจ็บคอแก้ไข้ครับแก้ปวดศีรษะแก้บิดแก้พิษนะครับขับพยาธิในลำไส้แก้ฟกช้ำโอ้เยอะมากเลยอะแก้ปวดหูแก้บวมน้ำแก้แล้วก็เป็นยาระบายได้ด้วยเออเยอะมากจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ สำหรับใครที่ท้องผูกอยู่ก็สามารถทานได้
ใช่ครับก็สามารถช่วยในหลายโรคด้วยกันนะครับเราจะข้ามไปที่ทางด้านของกานพลูกันบ้างกานพลูเป็นยังไงครับคุณลักษิณา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ กานพลูนี่ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีส่วนช่วยในการฆ่าเชื้อนะคะแก้ไขปัญหาท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อย
ครับ อืม
แถมยังช่วยแก้เอ่อการปวดฟันด้วยนะคะแล้วก็ไปรู้จักสมุนไพรชนิดนี้กันค่ะ
โรคปวดฟัน ครับ ครับซึ่งกานพลูครับเป็นพืชสมุนไพรกลุ่มเครื่องเทศที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับว่าใช้ประโยชน์มาอย่างยาวนานแล้วตั้งแต่สมัยยุคอียิปต์โบราณด้วยกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าสมุนไพรชนิดนี้นะครับกานพลูหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าโคฟนะครับเป็นของคนภาคเหนือเรียกว่าจันจี้นะครับซึ่งในในการบันทึกตำราสรรพคุณสมุนไพรครับยังได้บอกถึงสรรพคุณส่วนอื่นไว้ด้วยว่าเถาของมันครับสามารถแก้โรคหืดได้เปลือกต้นครับแก้โรคปวดท้องแก้ลมแล้วก็คุมธาตุได้ด้วยส่วนใบครับสามารถแก้โรคสะอึกได้เออใครชอบเป็นโรคสะอึกนะต้องลองเอาใบไปกินดูนะครับแก้ปวดนะครับแล้วก็ในเรื่องของดอกสามารถช่วยเรื่องของการแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียแก้ท้องขึ้นขับลมในลำไส้นะครับแก้เหน็บชาแก้พิษเลือดน้ำเหลืองแล้วก็น้ำคาวปลาแก้ธาตุพิการบำรุงธาตุฟอกโลหิตขับเสมหะด้วยนะครับเยอะจริงๆครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ในส่วนของน้ำมันนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าแก้ได้เหมือนกันเลยก็คือขับลม แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ไอ ฆ่าเชื้อโรค ก็คือเหมือนกับส่วนทั้งต้นนี้ก็คือ
ก็คือจะอยู่ในระบบเรื่องของลำไส้กระเพาะอาหาร
แก้ได้ คล้ายๆกัน ลำไส้อืมค่ะ
ในเรื่องของเบาหวานเรื่องอะไรประมาณนี้นะฮะที่ที่สามารถจะช่วยได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ในส่วนที่ไม่ระบุส่วนว่าต้องใช้ส่วนไหนนะคะ
ครับ
ก็เห็นบอกว่ามีแก้ปวดฟัน แก้แก้ดับกลิ่นสุราได้ด้วย <laughs> ซึ่งคุณวีรยุทธ์ก็ต้องนำไปใช้ด้วยใช่ไหมคะอืมค่ะ
ครับ เออต้องลองดูนะครับ
อืมแล้วก็ยังมีการ
อ่ะมีอะไรอีกฮะ ช่วยย่อยอาหารด้วย
ช่วยย่อยอาหารช่วยให้เจริญอาหารนะคะลดอาการเกร็งของระบบทางเดินอาหาร
ครับ
แก้ปวดหัว แล้วก็แก้เลือดออกตามไรฟันนะคะ แล้วก็ยังมีการช่วยทำให้ระบบขับถ่ายเนี่ยกลับมาคืนสู่ภาวะปกตินั่นเองค่ะ
ครับ และจากการวิจัยครับคุณลักษณาก็มีการพบว่ากานพลูมีสารต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะครับที่สูงป้องกันโรคตับจากสารอะฟลาท็อกซินนะครับยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้ด้วยมีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งนั่นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โห น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับต้านสาร
ใช่ กานพลูนะครับ
ใช่ค่ะ ต้านสารมะเร็งนะคะ ที่ตอนนี้คนป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วก็โรคเบาหวานเยอะนั่นเอง
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจด้วยนี่ฮะเขาบอกไว้อย่างนี้ด้วยตามตำราของจีนนะครับซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าการพลูนะครับแล้วก็อะไรโทงเทงนะครับสองอันนี้ก็ถือว่าเป็นผักเป็นเป็นผลไม้นะฮะแล้วก็เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
INTV News เกษตรแนวใหม่ในวันนี้นะครับวันนี้หมดเวลาเวลาหมดลงแล้วนะครับเราทั้งสองคนคงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ